วันนี้เราจะมาเปลี่ยนซิปให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้จะเป็นงาน ขอบทับเส้นแบบดำน้ำนะคะ งานแบบนี้มันจะการ เปลี่ยนซิปมันจะยากกว่า การเปลี่ยนซิปกางเกงยีนนะคะ มันจะยากกว่าการเปลี่ยนซิป ที่เป็นพวกขอบทับคิ้ว เป้าทับคิ้วนะคะ เลาะซิปเดิมเขาออกมาให้ได้ ใช้มีดคัตเตอร์เลาะมันก็จะทำให้เราเลาะงานได้เร็วนะคะ สิ่งที่ควรระวังคือผ้าลูกค้าขาด เอาซิปเดิมออกมาให้ได้แล้วก็เก็บขี้ด้ายให้เรียบร้อยก่อนทำงานนะคะ อันนี้เราจะใช้ตีนผีธรรมดาที่ซีกเล็กฝั่งหันหน้าเข้าหาจักรนะคะ ตีนผีแบบนี้มีขายตามแอปขายของนะคะ วางเม็ดซิปให้สูงกว่ารอยโค้งเดิมขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ประมาณครึ่งเซนเซนหนึ่ง ตรง ขอบเนี่ยเราต้องวางให้มันพอดีนะคะ พอดีรอยเย็บ เดิมเขา มันก็จะออกมาเวลาที่เราติดกระดุมมันก็จะออกมาพอดีกันนะคะ ตัดหัวซิปส่วนเกินทิ้ง หัวซิปสามารถตัดทิ้งได้ เพราะว่าหัวซิปล็อก อยู่ตรงไหนหัวซิปก็ล็อกนะคะ อันนี้เราจะขีบขอบนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันจะเย็บไม่ได้ถ้าเราไม่ขีบเปิดช่วงที่ว่าเราจะวางเย็บนะคะ ไม่ต้องขีบให้ถึงเส้นได้ แค่ขีบให้พอเราแปะออกเย็บได้ประมาณนั้น เนี่ยขั้นตอนเนี้ยส่วนมากมือใหม่ ไม่ค่อยทำก็คือบางคนขอบดำน้ำมา แต่พอเปลี่ยนซิปแล้วไปทับคิ้วให้เขาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้คือแนะนำว่าไม่ควรทำ เพราะมันทำให้กางเกงลูกค้าขี้เหร่ลงนะคะ ทับเส้นขอบแบบดำน้ำก็คือ เย็บออกมาแล้วมันจะไม่เห็นเส้นด้ายนะคะ รูดซิปอีกฝั่งขึ้น มาร์กตำแหน่งขอบอีกฝั่ง ตัด ซิปส่วนเกินทิ้ง มาร์กตำแหน่งรอยเย็บขอบ ตรงสาบแล้วก็วางชอล์กรอยชอล์กให้ตรงกัน แล้วก็เย็บสาบอีกครั้งหนึ่งได้เลย อันนี้คือข้อดีของตีนผีที่เป็นซีกเล็กอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาเราเย็บแล้ว ซิปมันจะ ชิดตีนผีมากขึ้นนะคะ มันก็จะทำความห่างมันก็จะลดลงนะคะ ใช้ตีนผีธรรมดาได้ไหมใช้ได้ แต่ตรง ขั้นตอนเนี้ยมันเวลาเย็บอ่ะมันจะห่างซิปนะคะ จากนั้นก็ทำการเข้าขอบ ขีบเหมือนกันนะคะขีบเปิดเพื่อให้เราแปะขอบเย็บได้นิดนึงนะคะไม่ต้องขีบให้ถึงเส้นได้ ขีบแค่ให้เราแปะออกเย็บได้นะคะ ทับเส้นขอบ เนี่ยมือใหม่จะไม่ค่อย เข้าขอบก่อนเราค่อยทับเส้นแบบนี้นะคะเวลาที่เราเปลี่ยนซิปงานแบบเนี้ย บางคนจะชอบแบบทับเส้นไปเลยนะคะก็คือไม่เข้าขอบไม่ดำน้ำ ทำการสวนเป้านะคะ ซิปแบบเนี้ย เวลาที่เราเปลี่ยนมันจะยากกว่าซิปยีนเพราะว่าซิปยีนมันจะค่อนข้างจะง่ายในการเปลี่ยนเพราะมันเป็นทับเส้นใช่ไหมคะทับคิ้วเป้าทับคิ้วขอบอะไรเงี้ยมันก็จะง่าย ติดกระดุมดูด้านบนให้ตรงกันนะคะถ้าใช้ได้ก็ทำการโค้งซิป การเปลี่ยนซิปมี2แบบนะคะก็คือโค้งซิปก่อน ค่อยเย็บสาบอีกฝั่งก็ได้ที่เป็นงานพวกงานยีนนะคะงานไหนที่เป็นทับคิ้วมันจะทำได้ แต่ถ้างานไหนที่ไม่ใช่ทับคิ้วมันก็ต้องทำแบบนี้นะคะออกมาเรียบร้อยเราก็จะได้หน้าตางานประมาณนี้ได้เลย ราคาก็30 40 50 60แล้วแต่พื้นที่นะคะ